วันนี้ช่วงกับสมมติมึงมองก่อนเสียไอติมเด้อพี่น้องเลยอันนี้ก็บอกปามเดินนี้
เทียน
โอเคจังหวะนี้มันก็เป็นกัน
ถ้าเสกเงินขึ้นมาว่าไงล่ะพี่น้อง
ปิดกันนี้เทียนก็ดีครับ
ยัง
นี่ครับเสียเทียนนะครับ
ยังเหลืออีกเหรอ
ยังเหลือ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะดิ
เนี่ยไม่ซื้อดิ
ไอติม
ไปซื้อน้ำดิ
5 บาทครับผม
ไปซื้อน้ำดิ
โรงเรียนบ้านน้องกบเด้อพี่น้อง
10 บาทสองแก้ว
มีแก้ว5 บาทแก้วเดียว
อ่า
สองแก้วเลยเหรอ
เสียมันมึง ซื้อน้ำ5 บาท
เงินให้เหลืออีกใบหนึ่งอยู่
หนึ่ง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  เอาละแม่ผมก็มาแล้ว
ครับ
ตามก่อน
ไม่ผมจะเดินกลับเอง
ไม่ได้กูไม่ยังไม่ได้บอกให้กลับเลย
แล้วคนอื่นกลับแล้ว
กูบอกหรือเปล่า
คนอื่นกลับแล้ว
ก็กลับเบิ้ลเหรอครับเนี่ย
แล้วผู้ปกครองล่ะ
ก็เข้ากันเข้ากินเขาอยู่
หมดกินเขาก็ยังกินเขาอยู่หมดกลับก็กลับแล้ว
นั่นไรผมกับปาล์มกินเกี๊ยวแล้ว
อ้าวจะเดินทางกับปั๊บกับสนายสามหน่อพวกนี้อยู่ผมจะ
สามนอนแล้ว
ใช่
มึงนี่มึงบอกจะเดินทางโดยตีน
ไอ้นู่น
เอ้ยกินดูดี
อ้าวก็คนไม่อยาก
คลิปถาม1 นาทีแล้วทุกคนปาพวกเราจะถ่ายคลิปเดินทางด้วยปาไปเถอะเฮ้ยกินน้ำไปดิ
น้ำเขียวป่ะ
ไปทุกคนออกเดินทางได้โอเควันนี้เราก็จะออกเดินทางกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางเลิกเที่ยงโคตรดีเลยออกเดินทางกัน
กูแก้ปีศาจ
ไอ้กูแกกด้วยกูหิวน้ำ
เฮ้ยฮีโร่ฮีโร่
ยังเรามันตั้งไว้นี่ใช่พอพวกเรากิน เออจะกิน
กูแดกด้วยเหรอกูหิวน้ำกูรู้แบบกูกระหายน้ำมัน
ไป ไป โอเคผมเขาไปเข้าร้านค้าก่อน เข้าร้านค้า
ไม่ยัง
ยัง
แม่งไม่มาหาบ่
จะออกเดินทางกันบ่
ฮะ
จะออกเดินทาง ยังอีก
ออกเดินทาง
แม่งไปไหนบ่
ยังโอเคเพื่อนเราประตู11แล้วหาอาวุธ
ยังกินยัง
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปหาอาวุธและนี่คือผม
มา
คนเล่นเกมก็อย่างนี้
เฮ้ยใครทุกคนขอถือกล้องหน่อยใครถือกล้องบ้าง
โอเค
กูเป็นตากล้องเอง
โอเคเทียนมึงถือกล้องมาเลยแล้วมึงก็พูดไปด้วย
เออ โอ้ยพวกมึงเห็นหมาบ่น่ะพวกมึงเห็นหมาบ่นั่นหมา
ใจมันคือหมา
หมาหมา ไอ้กูว่า ASMR ASMR จะสู ASMR จะดูนี่มึงบังนี่สภาพ ASMR คนนี่ โอ้ยเหยียบกินแต่ปลาเถื่อนมากเลย
ไอ้ด้วย
โอ้นี่ก็ ASMR เหมือนกันดูดิซูมเข้าไปเยอะๆเลยซูมเข้าไปซูมเข้าไป
ออกเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวพวกเราออกเดินทางกันต่อ
โอเค
เอาละ พวกเรามีสีคู่หูก็จะมีประมาณมีคนชื่อว่าเทียนที่เป็นตากล้องตอนนี้อยู่
เออแม่แล้ว
แล้วก็มีมังกรไก่เปล่ากับกูนี่เองไนกี้
ใช่
สวัสดีตัวเองสวัสดี
ไอ้ไทยกินหน่อย
สวัสดีตัวฉันในอนาคต
โอเคเราออกเดินทาง
สวัสดีฉันในอนาคตถ้าฉันได้ดูคลิปนี้อยู่ฉันตอนนี้กูน่าจะอยู่ปม.1แล้ว
สัตว์
มาไหม
เอ้ยเอาไปไว้แล้ว
โอเค
ซูมเข้ามาเลย
จุกเฟล I don't know นี่มันจะซีนนี่นะ โอ้แดดมาแล้วมันช่างร้อนเหลือเกิน
ทะเลทราย
ไปเลยใส่หา
เอาละโอเคตอนนี้ไอ้ปาล์มกำลังอยู่รออยู่หน้าอยู่ เอ้ยเราด้วย โอเคทุกคนรีบมาแล้วอย่ามัวเดิน จุกเฟล โอเคนี่มกองก็เสื้อขาวผมก็เสื้อขาวแล้วนี่เสื้อป้าสองคนทีมขาวกับทีมฟ้า ห้องน้ำหมดแล้วนะ
ไม่ห้องน้ำที่จะมีคนชอบทำมองมันดู
ใช่
มันคือห้องล้างไตเขาเรียกว่าห้องล้างไต
ถ้าไม่เชื่อ
มันมียาคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นเขาเป็นไตอะไรไม่รู้แล้วเขาจะไปล้างไต นั้นต่อเลย
เอาละตอนนี้พวกเราก็ถ่ายคลิป5 นาที4 5 นาที5 วิกว่าแล้ว
ฮะ5 วิ
5 นาที
5 นาที5 วิ5 นาทีจุด5 วิตอนนี้4 วิ
ไม่มันเกินแล้วนะ โอเคสุดท้ายพวกเราต้องแยกทางกันแล้วเหรอ
โอเคบ๊ายบายแล้วเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วโอเคเท่านี้แหละลาพอนั้นด้วย